สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ แม่น้อยลูกดกมาแล้วค่ะ มื้อนี้จะพามาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งว่าแม่น้อยเฮ็ด ว่าไงคะ ฉีดซิลิโคนนะคะเนาะ ข้างๆ รอบผนังนะคะ เพราะว่าต้องฉีดค่ะ บ่ฉีดบ่ได้นะคะเนาะ เพราะว่าลมหนาวเข้ามาค่ะ เวลาลมนะคะ ลมเพิ่นจะตีเข้าเป็นช่อง ช่องน้อยๆ ช่องแคบๆ นะคะ ต้องมาฉีดนะคะ กะช่วงนี้ก็บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งนะคะเนาะ เพราะว่าอากาศบ่ค่อยดีค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดข้างนอกนะคะ ก็เลยแบบเก็บบรรยากาศเฮ็ดข้างในไว้ก่อนค่ะ ว่าช่วงนี้แม่น้อยเฮ็ดหยังแหน่นะคะเนาะ ก็เลยเก็บบรรยากาศการฉีดซิลิโคนนะคะ ว่าเราต้องฉีดค่ะ ถ้าเราบ่ฉีดนะคะ ก็มันจะหนาวประจำนะ มันจะหนาวแฮงค่ะ เพราะว่าใช้ฮีตเตอร์เปิดมันก็ยังหนาวอยู่นะคะ ก็ต้องฉีดเนี่ย ต้องการป้องกันบ่ให้ลมเข้ามานะคะ ก็ค่อยฉีดค่ะ กว่าจะฉีดได้แต่ละอันนะคะ แล้วแต่ละอันนะคะ เพราะว่าต้องใช้แรงกดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าถ้าเราบ่ฉีดมันก็จะเป็นช่อง ช่องน้อยแบบนี้ค่ะ ก็เบิ่งบ่เป็นตาคือสิลมจะบ่เข้านะคะ แต่ว่าลมมันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ช่วงแบบนี้ค่ะ แมลงมุมนะคะ เพิ่นจะเข้ามาค่ะ อันนี้ก็คือฉีด ตัวนี้ฉีดแล้วค่ะ ก็สิแนมบ่ค่อยเห็นค่ะ เพราะว่ามันแบบว่าใสเนาะค่ะเนาะ เป็นซิลิโคนแบบใสค่ะ ก็ป้องกันลมเข้า แล้วก็แมงมุมได้หลายค่ะ แม่น้อยก็จะว่าส่วนมากแม่น้อยก็จะบ่ได้มาซอยสามีเฮ็ดดอกค่ะ เพราะว่าแม่น้อยสิเฮ็ดงานในบ้านนะคะเนาะ ก็เลยปล่อยสามีเพิ่นก็บ่ต้องการแม่น้อยค่ะ เพิ่นก็เลยปล่อยให้แม่น้อยเฮ็ดงานบ้านต่อไป เพิ่นก็มาเฮ็ดคนเดียวของเพิ่นค่ะ อันนี้ก็คือแม่น้อยแอบมาย่องเบิ่งค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศในการฉีดซิลิโคนรอบผนังค่ะ มาให้เบิ่งค่ะ ก็บ่ทันเสร็จเรียบร้อยดีค่ะ ยังเหลือหลายอีกหลายเติบค่ะ กว่าจะแล้วเป็นรูปร่างนะคะเนาะ กว่าจะฉีดแล้วค่ะ ก็ค่อยมาฉีดตามฮอยแบบนี้ค่ะ อ้อมทั้งหมดนะคะ ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ กะนี่ค่ะ ส่วนมากกะแม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะ สามีเป็นคนเฮ็ดเองทั้งหมดค่ะ กะบ่ได้มาซอยเพิ่นจักอย่างเลยค่ะ เพราะเพิ่นบอกว่างานข้างในกะบ่ต้องลง บ่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆ เฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ กะเพิ่นกะค่อยเฮ็ดของเพิ่นไปค่ะ แบบว่าใจเย็นนะคะเนาะ ช่วงยามมื้อแลงค่ะ ช่วงหลังจากเฮ็ดการบ้านลูกเรียบร้อยนะคะ กิน นี่คือพื้นยามกลางเว็นค่ะ แม่น้อยสิมาให้เบิ่ง เป็นพื้นสีนี้ค่ะ เพื่อจะเอามาตัดกับไม้นะคะ จริงๆ แล้วไม้เพิ่นจะเป็นสีนี้ค่ะ ก่อนที่เพิ่นจะลงนี่ อันนี้นะคะ ก็คือปูด้วยพื้นไม้ ไม้อันนี้ก็คือไม้แข็งแรงค่ะ แต่พูดถึงว่าเพื่อป้องกันที่จะอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพราะความอุ่นนะคะ ใต้ไม้นี่ก็สิเป็นแบบว่าแผ่น ใต้ไม้เนี่ยค่ะ ก็สิเป็นแผ่นรองนะคะ แม่น้อยจะให้เบิ่ง อันนั้นคือแผ่นรองเขาเอิ้นว่า insulation ภาษาไทยอย่าถามแม่น้อยเด้อ แปลว่าหยัง เป็นโฟมนะคะ กันความหนาว กันความเย็นนะคะ แล้วก็กันความร้อน บ้านเฮาน่าจะมีขายอยู่นะคะ แผ่นนี้สุดยอดแห่งความแพง แพงแฮงค่ะ สามีเพิ่นลองตัวนี้ก่อนนะคะ ลองพื้นไม้แบบนี้ค่ะ ลองพื้นไม้ แล้วก็มาลองแผ่นนี้ก็แผ่นนี้อีกค่ะ มาลองแผ่นนี้ แผ่นนี้ก็สิมีแบบว่า มีความนุ่มๆ อยู่อย่างนี้ก็กันความหนาวพื้นขึ้นมาอีก แล้วก็ค่อยมาลงไม้ อันนี้ไม้ปลอมนะคะ บ่แม่นไม้แท้ ไม้พลาสติก ไม้พลาสติก บ่แม่นไม้แท้ที่เฮาไปเบิ่งกันค่ะ เอามาลงเทิงๆ ของบ้านของไม้แท้ เพราะว่าถ้าบ่ซั้นมันสิเป็นรอยขีดข่วน เห็นบ่คะ อันนี้คือรอยขีดข่วน เวลาเฮามีหยังของวางหนักก็สิวางพวงๆ สิเป็นรอยขีดข่วน สิเป็นแบบว่าแรกๆ นี่สิงามค่ะ พอปี 2 ปีไป โดยที่ว่าเฮาย่างบ่ระวังเนี่ยก็เฮ็ดหยังบ่ระวังก็สิเป็นรอยนะคะ สามีเพิ่นก็เลยตัดสินใจลงไม้ปลอมเทิงไม้แท้ค่ะ อันนี้คือห้อง อันนี้คือห้องน้อยค่ะ แต่เฮ็ดบ่ทันแล้วเด้อค่ะ ภาพบ่โฟกัส เฮ็ดบ่ทันแล้ว เพิ่งเฮ็ดแล้วห้องแรกค่ะ แม่น้อยสิให้เบิ่งข้างในที่เฮ็ดแล้ว แล้วทั้งหมดค่ะ กะบ่แม่นว่าแล้วดีดอกค่ะ อันนั้นที่เป็นไม้สี่เหลี่ยม ไม้สี่เหลี่ยมน่ะ เพราะว่าสามีเพิ่นลงซิลิโคนที่แม่น้อยให้เบิ่งมื้อคืนนะคะ ที่มันภาพบ่ค่อยชัดปานใดนะคะเนาะ เพราะว่ามันยามคืนค่ะ เพราะว่าสามีเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเองค่ะ ยามมื้อแลงเวลาแม่น้อยเอาลูกนอนหรือว่าทำความสะอาดบ้านในบ้าน เพิ่นก็สิออกมาเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ป๊อกๆแป๊กๆค่ะ เฮ็ดแล้ว อันนั้นเพิ่นบ่ต้องการแม่น้อยช่วยเหลือ เพิ่นก็เฮ็ดเองนะคะ อันนี้ข้างบนนะคะเนาะ แม่น้อยสิให้เบิ่งคานนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยสิพาขึ้นไปเบิ่งคานที่เฮาเฮ็ดกัน คานแบบใหญ่แฮงค่ะ อันที่ใสๆนี่ก็คือซิลิโคนค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่เอาซิลิโคนลงนี่ เพราะว่าที่เป็นใสๆมุกโป่งน่ะ คือแบบว่าลมข้างนอกเข้ามาค่ะ หนาวหนาวค่ะ ลมหนาวเข้ามานะคะเนาะ สามีเพิ่นก็เลยแบบว่าเอาซิลิโคนค่ะ มาไล่ยิงขอบหมดเลยค่ะ ไล่ขอบแบบนี้ค่ะ แล้วเพิ่นก็เอาไม้ตีนะคะ จริงๆแล้วบ่มีเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเอง เพิ่นคิดขึ้นมาเองค่ะ หลังจากแล่นซิลิโคนแล้วเพิ่นก็เลยเอาไม้มาตีอ้อมๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ซั้นลมมันเข้ามามันจะหนาวนะคะ อันนี้คือคานที่แม่น้อยกับสามีซอยกัน เบิ่งความใหญ่ของคานนะคะพี่น้อง 4 นิ้วมือแม่น้อย ความใหญ่ แม่น้อยว่าหกคานบ่แม่นค่ะ ห้าคาน นับเลขผิด โอ้ยเนาะ อันนี้คือข้างนี้เฮ็ดแล้วค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้จะถืกพายุหนักลมเข้ามามากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้แค่ลงซิลิโคนไว้ซื่อๆ บ่ทันได้เอาไม้อ้อมไว้ อันนี้คือชั้นบนค่ะ อันนี้คือชั้นบนที่แบบ <laughs> เก็บของง่ายค่ะ ชั้นบนของเนี่ยค่ะ สามารถที่จะใส่เตียงใส่หยังนอนได้ค่ะ แต่ที่นี่ว่ามันก็เป็นบ้านแบบว่า เป็นบ้านสำหรับอยู่ครอบครัวน้อยๆ นะคะเนาะ แบบอยู่สองตายาย สองเฒ่าจั่งซี้นะ สองผัวเมียนะคะ อยู่ได้แบบนี้ค่ะ เพราะทางเทิงก็สิเป็นห้องนอน หรือว่าสิเป็นที่เก็บของก็ได้ค่ะ แต่ว่าสามีเพิ่นเฮ็ดให้เป็นที่เก็บของนะคะ เป็นที่เก็บของที่ทำงานของเพิ่นนะคะ นะคะ เพิ่นก็สิย้ายของอุปกรณ์ข้างล่างอย่าถามหานะคะพี่น้อง แบบรกแฮงค่ะ อันนี้เครื่องเล่น เครื่องเล่นของผู้ชายอีกอันหนึ่งค่ะ สามีเพิ่นซื้อมาใหม่อีก อันใหม่ล่าสุดก็เครื่องตัดเลื่อย <laughs> ความร้อนค่ะ อันนี้คือฮีตเตอร์ค่ะ ตอนนี้ก็พื้นที่แม่น้อยซื้อมาบ่พอนะคะ เฮาซื้อมา 13 12 แผ่นนะคะ มันถึก โชคดีตรงที่ว่าถึกช่วงที่เพิ่นลดราคา ก็บ่พอราคา ซื้อมาแบบผิดนะคะ นับพื้นที่ผิด เฉพาะช่องน้อยๆ นะ ใส่ไปแล้วสามแพ็ค สามแพ็คนะคะ ค่ะ ก็เหลืออยู่ส่ำนี้ค่ะ สิบ่พอดอกค่ะ เพราะว่าหม่องนี้จะใหญ่กว่า กว้างกว่านะคะ บรรยากาศตอนนี้บ่คะ ฝนตกเจ้าค่ะ ฝนตก ลมแฮง พายุเข้า แบบนี้ค่ะ แม่น้อยบ่เห็นแดดมาหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง ต้องการแดดค่ะตอนนี้ ลม โอ้ สุดยอดค่ะ ลมสุดตอนนี้ สามีซื้อมาใหม่อีกค่ะ เป็นเลื่อยไม้เฉพาะนะคะ แบบนี้ แม่น้อยบ่ อย่าถามนะคะ แม่น้อยบ่รู้เรื่องนะคะ กะมันจะดีกว่าอันเก่านะคะ อันเก่าที่เพิ่นซื้อนะคะ เป็นเลื่อยแบบธรรมดาค่ะ อุปกรณ์เพิ่นวางไว้นะคะ เฮ็ดแล้ว เสร็จแล้ว เครื่องนี้สิเอาไว้ไส บ่ฮู้ บ่ฮู้ค่ะ <laughs> แม่น้อยย้ายของ เพราะว่าสามีเพิ่นต้องการพื้นที่ว่างนะคะ เพื่อที่จะลงอันนี้ต่อค่ะ แต่ว่าก่อนจะลงไม้ปลอมนะคะ ก็จะลงแบบว่าแผ่นบ่ให้ได้ยินเสียงแคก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 ค่ะ อันนี้แพงแพงค่ะพี่น้อง แค่ม้วนเดียวเนี่ยค่ะ ม้วนเดียวตกอยู่ประมาณอยู่ที่ 2,000 3,000 บาทค่ะ 2,000 3,000 บาทบ้านเฮาค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาผิด เสียดายแฮงอย่างขนาดเลยค่ะ เสียดายซื้อมาผิดหยังวะ ซื้อมาผิดตรงที่ว่าซื้อมาหน่อยนะคะ น่าจะซื้อมาหลายกว่านี้ เพราะว่าช่วงที่ซื้อน่ะสาม เฮาซื้อสามเพิ่นแถมหนึ่งนะคะเนาะ กะมันก็ย้ายได้แค่ซ้ำนี้ค่ะ ย้ายเข้าไปหม่องข้างในคือเก่าค่ะ ได้ยินเสียงบ่คะ นี่คือถ้าเฮาลงไม้จริง นี่ค่ะ เวลาย่างเนาะค่ะ ก็สิได้ยินเสียงอีแอด อีแอด อีแอดค่ะ แม่น้อยย่าง ก็ต้องลงแผ่นนี้ค่ะ ก็ต้องลงตัวนี้ โอ้ ได้ยินเสียงดังแฮงค่ะ ก็ต้องลงแผ่นนี้เพื่อป้องกันหยัง ป้องกันเพื่อจะว่าแม่น้อยจะให้เบิ่งค่ะ อันนี้คือผลของการ อันนี้คือเป็นฮอยแล้วค่ะ เป็นฮอยบุ๋มนะคะ เป็นฮอยแบบว่า อันนี้แค่แบบว่าสายไฟวางไว้ซื่อๆ นะคะ สายไฟสามีเพิ่นเอาซื้อมาเป็นม้วนนะคะ เพิ่นมาวางไว้ก็เป็นฮอยค่ะ เพราะความหนัก ก็สิลงเอาอันนี้ค่ะ เอาไม้ปลอมลงเพื่อป้องกันที่จะบ่ให้เป็นฮอยนะคะ ถ้าบ่เอาลงได้บ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าภายในเดือนเดียวพอค่ะ บ่ต้องเอาหยังหลาย เดือนเดียว ความสวยงามของไม้นี่ก็สิหายไปวับเลยค่ะ ก็สิเป็นแบบว่าฮอยขีดข่วน โดยที่ว่าฝรั่งเพิ่นย่างเข้าย่างออก เพิ่นก็สิบ่ถอดรองเท้า ก็สิเป็นฮอยย่าง อันก็คือบ้านแม่น้อยบ่ได้ถูนะคะ ก็สิเป็นฮอยย่างสามีแต่ก่อน ก่อนหน้านั้นแม่น้อยบ่ได้เอาผ้ามาฮองให้เพิ่น เพิ่นสิย่างเข้าย่างออกนะคะ เป็นฮอย แม่น้อยก็เลยเอาผ้ามาปูให้เพิ่น บ่ให้เป็นฮอยนะคะเนาะ เพราะว่าเข้าบ้านแม่น้อยออกมาหลังบ้านก็ฝนตก ก็สิเปียก ก็สิเป็นแบบว่าเป็นฮอยนะคะ ก็นี่ค่ะ แม่น้อยก็ย้ายออกมาห้อง ย้ายของทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือสายไฟที่แม่น้อยว่า สายไฟเพิ่นซื้อเป็นม้วนมา เพิ่นซื้อเป็นม้วนมา เอามาแบบเพิ่นสิมาเฮ็ดอย่างของเพิ่นนี่แหละ แม่น้อยก็บ่รู้เรื่องหรอกค่ะ แม่น้อยบ่รู้เรื่องงานพวกนี้ค่ะ อันนี้คือแดดออกค่ะ แดดออกฝนตกนะคะพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดหรอกค่ะ ยังก็เว้นมื้อนี้ก็สิพาลูกไปแข่งกีฬาอีกค่ะ แต่บ่แน่ใจว่าฝนตกขนาดนี้เพิ่นสิยกเลิกการแข่งกีฬาบ่ มันสิมีสองกีฬาค่ะ กีฬาหนึ่ง กีฬาเกี่ยวกับฝนตกแดดออก กีฬาเตะฟุตบอลกับกีฬาเตะฟุตบอลบ้านเพิ่นอีกค่ะ เตะฟุตบอลด้วยสากลเพิ่นก็สิยกเลิกนะคะ แต่ถ้าเตะฟุตบอลบ้านเพิ่น เขาก็สิยังแบบว่าเฮ็ดต่อไปค่ะ ฝึกต่อไป เพราะอยู่นี่ฝนตกขนาดไหน ลมแรงหนาวหิมะตก เขาก็ฝึกซ้อมค่ะ อันนั้นคือแผ่น insulation ก็คือแผ่นกันความหนาวความร้อนนะคะ แค่แผ่นเดียวค่ะพี่น้อง เกือบหมื่นค่ะ แค่แผ่นเดียวอะค่ะ เกือบหมื่น แพงแฮงค่ะ แต่ก่อนน่ะถูกเด้อค่ะ ก่อนโควิดน่ะค่ะ ก่อนโควิดน่ะถูก พอโควิดมาแล้ว โอ้ ทุกอย่างแต่บ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคา ของขึ้นราคา อาหารการกินขึ้นราคาค่ะพี่น้อง กะนี่ค่ะ แม่น้อยก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ ว่ายามกลางเว็น เพราะว่ามื้อคืนมาเฮ็ด สามีเพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียว แม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดดอกค่ะ บ่ได้มาซอยเพิ่น ซอยเป็นบางครั้งบางคราว ก็แม่น้อยก็บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเสร็จเป็นรูปร่าง อันนี้บ่ทันได้เสร็จติ หลังคาเพิ่นบ่ทันเฮ็ดมาให้ เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นเฮ็ดให้เนาะค่ะ กะนี่ค่ะ คือข้างในเนาะค่ะเนาะ กะสามีเพิ่นก็สิมาเดินสายไฟอีกค่ะ กะนี่คือรูปร่างถือว่าเสร็จบ่ ก็ถือว่าเสร็จอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่เพียงแค่ว่าไม่มีสายไฟเนาะค่ะเนาะ บ่มีสายไฟ บ่มีหลังคา โอ้ยเนาะ อยากสิฟ้าวๆ ไปใส่ <laughs> ก็คือรูปร่างนี่ค่ะ รูปร่างที่เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ เสร็จ นี่คือเสร็จข้างในเสร็จ หน้าต่างแก้ไขปัญหาเรียบร้อยค่ะ ประตูแก้ไขปัญหาเรียบร้อยค่ะ หน้าต่างอันนี้ก็แก้ไขปัญหาได้คือกันค่ะ เรียบร้อย แต่ว่าบ่ดีปานใด บ่ดีเกินแก้ เพราะว่ามันยังมีลมเข้ามาอยู่ค่ะ แม่น้อยกะ <laughs> สามีเห็นสามีหัวขวน เพราะหยัง ใส่สารเทป ใส่ว่าสารเทปปิดไว้ค่ะ บ่ให้ลม ซอยได้หลายค่ะ เพราะเพิ่นบอกว่า เออเนาะ มันซอยได้หลาย เพราะตอนแรกมายืนอยู่นี่แม่น้อยได้ยินแบบว่าได้ลมเย็น ได้ไอลมเย็นเข้ามา วินแบบเย็น เย็นลม ลมแบบลมอีหลีค่ะ สามีเพิ่นก็มา เพิ่นก็บ่ว่า เพิ่นก็หัวขวนตอนแรกที่แม่น้อยเฮ็ดนะคะ แม่น้อยติด <laughs> คือมันเป็นช่องโปโวโซโว แนมเห็นข้างนอกเลยค่ะ ลมเข้ามาทุกอย่างก็คือลมหนาวมันบ่ยกเว้นนะคะ ว่าลมช่องน้อยๆ ห้ามเข้านะคะ มันเข้าหมดเลยค่ะ แม่น้อยก็เอามาติดค่ะ สามีเพิ่นก็มายืนหม่องนี้ เพิ่นก็เลย เออเนาะ เพิ่นก็เห็นผลนะคะ เพิ่นก็บ่ปาก เพิ่นก็ปล่อย เพราะว่าก็แก้ไขอยู่ค่ะ แต่ที่นี่ว่าปัญหาอันใหญ่หลวงค่ะ กุญแจหาย ตอนแรกลูกเล่น แม่น้อยบอกสามีว่าให้เก็บเด้อ เก็บเอาไปเก็บเอาไปซ่อนไว้ เพราะว่าลูกเล่นอาจจะบ่ใส่บ่ได้ เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอก ให้เล่นสายไป ให้เล่นบ่เป็นหยัง เพราะว่าประตูหน้าต่างนี่สิปิดตายพุ้นนะสินะคะ ทีนี้โดยที่ว่าเพิ่นลืมไปว่าเพิ่นต้องแก้ไขตรงจุดนี้ค่ะ ทีนี้ก็คือเปิดบ่ได้ ล็อกตายเด้อค่ะ ตอนนี้ล็อกตายแล้วก็เปิดบ่ได้ค่ะ สิมาแก้ปัญหากันแบบใดก็ยังบ่ทันฮู้อยู่ค่ะ ยังอีก แก้อีกปัญหาที่แก้บ่ทันได้อยู่ค่ะ พื้นกะนี่ค่ะ พื้นนี่แม่น้อยบ่ได้เฮ็ดว่าเพราะหยัง สามีเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวค่ะ อันนี้ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวได้ เพิ่นก็สิเฮ็ดไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ พื้นไม้จริงนะคะ ไม้จริง ข้างล่างไม้นี่เพิ่นก็สิลงอินซูเลชัน ก็คือว่า ก็คือแผ่นนั้นค่ะ เพิ่นสิมาลง เพิ่นตัดลงเฮ็ดผู้เดียวค่ะ มาลงไม้เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ยามมื้อคืนทำช่วงที่แม่น้อยเอาผู้บ่าวไปนอนลงนอนนะคะ ไปนอนค่ะ ก็สิมีผู้บ่าวแดนิส ผู้บ่าวจอน หรือว่าผู้บ่าวทีโอมาซอยพ่อนะคะ มาซอยพ่อ กะซอยได้ คือว่านะคะ ซอยกะซอยได้ส่ำนั้นนะคะเนาะ คือว่าเด็กน้อย ส่วนมากสามีเพิ่นจะเฮ็ดอยู่ผู้เดียว กะแผ่นนี้คือกันค่ะ พื้นไม้ปลอม สามีเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวคือกันค่ะ แม่น้อยบ่ได้มาซอยเด้อค่ะ หลายขั้นตอนแฮงค่ะพี่น้อง กว่าสิเป็นรูปร่าง
ก่อนจะมาลงไม้นี่ก็สิลงอินซูเลชัน พอลงอินซูเลชันลงไม้ แล้วก็ก่อนจะมาใส่ไม้ปลอมก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไม้ปลอม ก็คือพื้น ขั้นตอนสุดท้ายก็คือสิ้นสุดในการลงพื้นเรียบร้อยค่ะ พื้นสีนี่ สีคล้ำ เพราะว่าต้องการให้มันตัดกับสีไม้นะคะ แล้วก็ถามว่า แล้วก็มันก็บ่เห็นความสกปรกนำค่ะ บ่เห็นความ ใครเป็นคนขี้คร้านไปเลยค่ะแม่น้อย แบบว่ามันบ่ขีดข่วนนำค่ะ มันดีตรงที่ว่ามันบ่ขีดข่วน มันบ่เป็นฮอยนะคะ นี่ค่ะก็คือแม่น้อยอัปเดต <laughs> บ้านใหม่ บ้านน้อยของแม่น้อยก็ หม่องนี้ก็บ่รู้ว่าสามีเพิ่นจะเอาหยังมาเฮ็ดให้ลูกนะคะเนาะ มาเฮ็ดให้ผู้บ่าว เพิ่นก็สิวางแผนของเพิ่นจักอย่างนะคะ ซึ่งทุกอย่างแผนนะคะ การจัดตรงจัดแต่งนะคะ สามีเป็นคนเฮ็ด แม่น้อยบ่ เป็นแค่แบบว่าผู้ย่างนำก้น เป็นชาวเดินตามหลังอีหลีนะคะ ชาวเดินตามหลังอีหลีค่ะ บ่แม่นชาวทางเท้าหน้านะคะเด้อ บ่แม่นช้างเท้าหน้า ช้างเท้าหลังอีหลีค่ะ มาให้เบิ่ง มีความสุข ภูมิใจอยู่ค่ะ ว่าเฮ็ดมาได้จั่งใด เฮ็ดได้จั่งใดบ่รู้คือกันค่ะ อุปสรรคหลายอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะว่าก่อนจะลงพื้นไม้นี่ค่ะ ประตูนี่สามีเพิ่นก็เอาออกมาวกมาอีกค่ะ เอาออกแล้วเพิ่นก็มาตัด มาตัดออก อุ้ย เอาตัดออกหลายแฮงค่ะ อุ้ย แม่น้อย กล้องบ่ได้แนมเบิ่งกล้อง มาตัดออกหลายค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วประตูเก่าน่ะ มันสิพื้นจุนี่แหละ จุนี่พอดีเลยค่ะ พื้นไม้พอดี ลืมไปว่าถ้าเฮาเอามาลงพื้นไม้ก็สิบ่โอเค บ่มีปัญหาหยังก็พอดี แต่บังเอิญว่าถ้าเฮาลงพื้นไม้ปลอมปุ๊บ มันจะจุ เปิดบ่ได้ ปิดบ่ได้ ก็เลยต้องมาตัดนะคะ ตัดทุกสิ่งทุกอย่าง สามีเพิ่นเฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเอง ตัดมือค่ะ อันนี้ตัดมือ บ่ได้ตัดเครื่องนะคะ ตัดมือ แล่นมาแล้ว แล่นมาหยังเนาะ ฝนตก สรุปแล้วกีฬายกเลิกค่ะ การซ้อมกีฬายกเลิกค่ะ บ่ให้ยกเลิกให้ก็อยู่ติล่ะค่ะ แม่น้อยสิให้เบิ่ง ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตก 100% พยากรณ์อากาศว่าฝนตก 100% จะพาแม่น้อยตากใส ตากนี่ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ